ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าจังหวัด นครนายกได้มีวาระจังหวัดนครนายกปี 2565 นครนายกปลอดภัยจากอุบัติเหตุทางถนนเลข2ของประเทศร้อยละ 47.85 124 ราย ซึ่งอยู่สูงมากนะครับราย เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตเมื่อช่วง เดือนมกราคมให้ศูนย์ในการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดทุกและสร้างความตระหนักและความปลอดภัยทางถนนให้เกิดขึ้นกับสังคมไทยอย่างมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างความเร็วก่อนถึงทางข้ามให้ทำเครื่องหมายจราจรบนพื้นจิตสำนึกให้ผู้ขับขี่ลดความเร็วในเขตชุมชนสถานศึกษาสถานพยาบาลให้คนข้ามบริเวณทางข้ามหรือทางม้าลายตลอดจนร้านค้าที่จะ
สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครนายกเมื่อสักครู่ ถ้าเราได้ตั้งใจฟังเนี่ยเราก็จะทราบว่าประเด็นสำคัญของเรื่องในวันนี้ก็คือเกิดจากเรื่องอะไร เรื่องของคุณหมอกระต่ายจำได้ไหม หมอกระต่ายเนี่ยไม่ใช่เพิ่งครั้งแรก นะครับแต่เราอยากให้เป็นครั้งสุดท้าย นะครับก่อนหน้านี้ คนไทยเราเนี่ยเจ็บและตายจากอุบัติเหตุทางถนนเนี่ย มามากแล้ว เมื่อ20 นะฮะเพื่อสวัสดิภาพของผู้ ใช้ถนนทุกคนนะครับอันนี้ก็
เป็นกำลังใจให้ทุกคนทนอีกนิดนะคะ เกือบจะเสร็จพิธีด้านบนเวทีแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวเป็นนักเรียนนักศึกษาขึ้นมาด้วยเลยค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันเลยนะคะ การ ข้ามทางนะคะระหว่าง คนนะคะได้ใช้ ทางร่วมกันโดยเฉพาะในช่วงเช้าค่ะช่วงเช้าเวลาที่นักเรียนนักศึกษานะคะหรือน้องๆจากโรงเรียนนวมะของเรานะคะได้ ให้ความอำนวยสะดวกนะคะในการเดินทางข้ามทางนะคะการเลี้ยวข้ามแล้วก็ในช่วงเย็น ดาวนะคะจังหวัดนครนายกก็จะร่วมกันนะคะข้ามทางนะคะโดยจะมี
ไอ้ที่เดินสวนสนามเหรอ
อันนี้คือวิธีการข้ามถนนนะคะสวนกันแล้วเราก็จะถือธงเขียวไปทั้งคู่นะคะ ค่ะธงแดงก็จะมีนะคะ และอีกสิ่งสำคัญหนึ่งนะคะที่จะทำให้พวกเรานะคะได้ปลอดภัยจากการใช้รถถนนก็คือการมีวินัยแล้วก็การมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนั่นเองค่ะ ค่ะและในตอน
ไม่จำเป็นแล้ว สำคัญที่สร้อยคอ